สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เนื่องจากนะครับดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วนะครับ จากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ จากตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งนิด นิดแปลว่าการอ่อนกำลังนะครับ ครบรอบ สิบสอง ปีที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์มาให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมเลยนะครับ ของดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายครั้งนี้นะครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะมีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้ตำแหน่งนิดแปลว่าอ่อนกำลังนะครับ ครบรอบ สิบสอง ปีที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็หมายความว่า ปีฉลูนะครับ เข้าสู่ปีฉลู นะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ ดังนั้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบทั้งดีและเสียนะครับ ของคนทั้ง สิบสอง ราศี แต่ว่า คนราศีเมถุนเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีแต่ก่อนเนี่ยเล็งราศีเกิดและลัคนาเกิดอยู่นะครับ เข้มแข็งเป็นเกษตร แต่พอเดินเข้าสู่ราศีมังกรได้ภพมรณะนะครับ หมายถึงว่าปัตตนิมรณะ ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญา หรือพันธะต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันนะครับ แปลว่ามันจอยกันอะนะครับ คือคนราศีเมถุนค่อนข้างที่จะปฏิเสธไม่ได้สำหรับไอ้ที่ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะว่าราศีของคุณเนี่ยเป็นภพ สาชะของดวงโลก หมายถึงการปฏิสัมพันธ์ ขี้เหงาอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ มีต้องมีบัดดี้ทำอะไรก็ต้องเลือกโดยการที่ให้คนอื่นเลือกให้ตัวเองไม่ไม่มีภาวะที่จะเลือกเอง คือไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการเลือกแต่ละอย่างนะครับ นี่คือวาสนาของคุณ ดังนั้นเนี่ยบัดดี้สำคัญกับคุณ แต่เมื่อมันตกมรณะเนี่ยมันก็มีดีกึ่งเสียนะครับ เรามาฟังเพิ่มเติมกันเลย ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจแปลว่า ดาวปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ย มันเสียในลักษณะที่อ่อนกำลังนะครับ แต่ก็มีข้อดีนะ ดาวคู่ครองเนี่ยตกมรณะแปลว่าระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของคู่ครองนะครับ จะสร้างปัญหาให้คุณ หมายความว่าตัวคุณเรา ตัวคุณเองอะนะครับ จะต้องมีการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการดูแลการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้อง ดู คู่ครองอะไรประมาณนี้ที่ที่แบบว่าอาจจะเกิดการเจ็บป่วยนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราก็ต้องดูแลอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะต้องมีการเลิกลาหย่าร้างนะครับ กับคู่ครองได้ด้วย เพราะว่ามรณะแปลว่าการจบสิ้นการ จบสิ้นในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอะ สานสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของคู่ครอง แล้วก็หุ้นส่วนคู่สัญญาแปลว่าหุ้นส่วนแตกนะครับ การเลิกลาหย่าร้างกันนะครับ เป็นการ จดทะเบียนหย่าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียทั้งหมดนะครับเพราะว่ามรณะแปลว่าการสูญเสียการพลัดพรากการจากลาการจากเป็นจากตายนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับของ ญาติพี่น้องเราเนี่ยนะครับอาจจะเกิด ถึงเวลาของเขานะครับที่เขาจะต้องจากลาเราไปนะครับแต่ข้อดีคือได้รับมรดกเพราะมรณะแปลว่ามรดกนะครับ แล้วก็ลักษณะของ ข้อดีอีกก็คือได้เบี้ยประกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับคือใครที่มี เบี้ยประกันเรื่องของสุขภาพไว้นะแล้วก็สามารถเบิกได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะได้ดอกเบี้ยจากตรงจุดนั้นได้ได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับหมายถึงว่าใครที่มีเงินฝากมีเงินออมประจำอะไรพวกนี้จะได้ดอกเบี้ยที่ โอเวอร์นะครับหมายถึงว่าได้ได้ รายได้จากตรงจุดนั้นอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ว่าไปหรืออาจจะ ได้เยอะก็แล้วแต่อยู่ที่การสะสมนะครับของตัวเราว่ามันมีมากแค่ไหนและอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อจดทะเบียนหย่ากันเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าสินสมรสมีการแบ่งสินสมรสขอโทษนะครับแบ่งสินสมรสกันนะครับก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะได้ตรงจุดนั้นเหมือนกันนะครับในการหย่าร้างครั้งนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็มีดีมีเสียทั้งสองอย่างนะครับอยู่ที่ว่า เราจะพอใจหรือไม่พอใจมันก็ต้องเกิดอะนะครับหมายความว่าเราก็จะได้ในสิ่งสิ่งนั้นที่เขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภพูดง่ายๆว่าคนราศีเมถุนจะได้ทุกขลาภครับมันจะได้ลาภจากสิ่งที่มัน สูญเสียอะไรประมาณนี้นะครับหรือสิ่งที่มันเสียหายได้ด้วยก็หมายความว่า สิ่งที่เราเสียไป จะได้ดีกว่านะครับอย่างเช่น ของหาย โดนลักขโมย ทำตกสูญหายเนี่ยก็จะได้สิ่งที่ดีกว่าแต่ว่าต้องรอดาวเสาร์ก่อนนะดาวเสาร์จะต้องมา เป็นเกษตรในภพมรณะก่อนถึงจะสามารถได้สิ่งสิ่งนั้นนะครับในช่วงแรกจะยังไม่ได้นะครับก็ต้องอดทนรอนะครับห้าธันวาคมเป็นต้นไปถึงจะดีขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตุลาพฤศจิกาแล้วก็ถึงห้าธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ ต้องระมัดระวังอย่างดีเลยนะครับมีพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแลดีๆนะครับหมั่นหาหมอนะครับตรวจเช็คเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึง แพทย์นะครับก็แปลว่าถ้าพบแพทย์อยู่ในความดูแลของแพทย์ก็จะแปลว่า ก็จะแข็งแรงดีอะไรประมาณนี้เพราะมันสลับเกษตรกันนะครับเป็นอนุเกษตรหรือเกษตรชั้นที่สองแปลว่าจะมั่นคงในระยะยาวหรืออนาคตไม่ใช่ตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก่อนจะต้องสูญเสียพลัดพรากจากลาก่อนแล้วถึงได้ผลที่ดีในอนาคตเหมือนมรดกเนี่ยต้องรอครับไม่ได้แปลว่า เขายังไม่จากไปเขาก็ไม่สามารถยกให้เราได้ถูกไหมมันมีพฤติกรรมพฤตินัยเนี่ยสามารถผูกพันสัญญากันอยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเข้ากฎตามกฎตามเกณฑ์หรือเรายังไม่หย่าร้างกันเราก็ยังไม่ได้สินสมรสถูกไหมครับคืนอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยต้องรอนะครับก็แปลว่า อนาคตเราจะได้รอดาวเสาร์นะครับให้มันเป็นเกษตรก่อนแล้วเราก็จะได้ดีจากสิ่งนั้นตอนนี้มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวเลยนะครับก็ต้องบางคนเนี่ยมันจะต้องรอดำเนินการอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์แปลว่าช้าแปลว่าได้ดีช้าก็แปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบร้อนอย่า เอ่อเขาเรียกอะไรอะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งอะไรกระตกกระตากในสิ่งที่มันกระต่ายเต็มตูมอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ใช่จังหวะนะครับมันยังอยู่ที่ สิ่งที่เราจะต้องชดใช้เพราะว่า คุณเป็นศัตรูกับดาวเสาร์คนราศีเมถุนเป็นศัตรูกับดาวเสาร์แต่ถูกกับดาวราหูเออก็เป็นเรื่องที่นะ แต่จะผิดกับราศีกันที่มีดาวประจำตัวคือดาวพุธเหมือนกันนะ คือเขาจะเป็นศัตรูกับดาวราหูแต่เป็นมิตรกับดาวเสาร์มันจะสลับกันนะครับเพราะว่าดาว ดาวประจำตัวเหมือนกันแต่ว่ามีศัตรูคนละ ตัวกันนะครับหรือคนละดาวกันนั่นเอง อ่าคุณเป็นศัตรูกับดาวเสาร์แปลว่าช้าครับแปลว่าคุณทำอะไรก็ต้องช้าไปหมดนะครับ อ่าแม้กระทั่งเงินเนี่ยเป็นราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็ได้เร็วแต่น้อยก็แปลว่าต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆกว่ามันจะมั่นคงกว่ามันจะได้เยอะนะครับคือห้าบาทห้าบาทสิบบาทก็เอาไว้ก่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเพราะว่า มันได้บ่อยได้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะก็ไอ้นอกเรื่องนิดนึงนะ เออเป็นลักษณะนั้นนะครับก็คือพื้นดวงชะตาของตัวคุณเป็นแบบนั้นนะครับเป็นราศีแห่งแม่ค้าก็หมายความว่ากำไรห้าบาทสิบบาทก็เอาบทนั่นแหละนะครับแล้วก็ ขายมันทุกวันได้มันทุกวันนะครับขยันมากเปิดทุกวันมันก็ได้ทุกวันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอเป็นปีเป็นสิบปีเงี้ยนะครับมันก็งอกเงยจน เขาเรียกว่า เอ่อทำให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ ต้องเข้าใจรูปแบบของราศีของเราก่อนแล้วเราก็จะเข้าใจว่าโอเคนะต้องรอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการวางแผนด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพมรณะเนี่ยแปลว่ามัน ศึกษาหาความรู้ให้มากในลักษณะของการแก้ไขนะครับหมายถึงว่ามรณะคือการเสียหายนะครับ ของมันจะเสียบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือ โทรทัศน์วิทยุพัดลมแอร์อะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างอยู่ที่ ดาวมันจะไปสัมพันธ์กับดาวอะไรนะครับหรือดาวอะไรเข้าสู่ภพมรณะบ้างนะครับอย่างเช่นในช่วงมกราคมเนี่ยนะครับกลางเดือนไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ช่วงน่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก ธันวาอ่า สิบห้า สิบหก มกรานะครับก็กลายเป็นว่า ได้คู่มิตร นะครับแต่ว่าถ้าดาวเสาร์อยู่ก็กลายเป็นว่ามันเป็นคู่ศัตรูก็แปลว่าระวังเรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะเสียหายนะครับหมายถึงว่า ไฟไม่ติดนะครับต้องเปลี่ยนหลอดไฟต้องอ่าเครื่องใช้ เกี่ยวกับเรื่องของมือถือโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์พวกนี้จะมีปัญหาต้องเอาเอาไปส่งศูนย์ซ่อมเพราะดาวอังคารถอยหลังอยู่ด้วยนะครับในราศี มีนนะครับหมายความว่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือสิ่งที่ทำด้วยโลหะต่างๆเนี่ยจะเสียหายได้นะครับมันถอยหลังนะครับก็แปลว่า เกิดผลร้ายขึ้นนั่นเองนะครับจนกว่าจะถึงปีใหม่ถึงจะดีขึ้นนะครับมันก็จะมีเหตุและผลต่างๆเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมยังไงก็ติดตามในรายเดือนเพิ่มเติมนะครับเราจะได้รู้ลึกละเอียดเพิ่มมากขึ้นว่า แต่ละเดือนเนี่ยมันควรต้องระวังอะไรเพราะบางทีอ่ะหนึ่งปีเอ่ยหนึ่งปีครึ่งเอ่ยสองปีครึ่งเอ่ยเนี่ยของดาวที่ใหญ่ๆย้ายเนี่ยนะครับมันจะยังไม่ส่งผลที่ รวดเร็วหรือเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่แต่เราไปติดตามรายเดือนเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจะเกิดช่วงนี้นะไม่เกิดช่วงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเราจะได้แก้ไขเป็นจุดๆไม่ต้องหวาดระแวงตลอดนะครับว่า หนึ่งปีครึ่งนี้ฉันนอนไม่หลับทุกวันเลยเพราะว่าดาวนี้มันร้ายอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะเราต้องเข้าใจก่อนว่าไปติดตามรายเดือนเอาว่ามันจะเดือนนี้ดีเรื่องนี้ เรื่องนี้ร้ายอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระวังในช่วงแต่ละเดือนเอานะครับไม่ใช่ว่า มันจะร้ายซะ ไปทั้งหมดสองปีครึ่งของดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ดาวต่างๆเนี่ยโยกเกณฑ์ทำมุมกันด้วยนะครับ ก็ยังไงก็มีสติให้มากนะครับอย่าขาดสติเพราะดาวประจำตัวของคุณคือดาวสติเมื่อคุณมีสติคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้หมดเพราะดาวประจำตัวของคุณคือดาวธาตุน้ำแปลว่าไหลลื่นแปลว่าเอาตัวรอดได้เมื่อคุณมีสติคุณจะรอดได้ทุกสถานการณ์บอกเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ทุกคุณเนี่ยโชคดีแล้วที่มีดาวประจำตัวที่เป็นดาวพุธนะครับดาวแห่งการสังเกตสังกามีสติและเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับยังไงก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีต่อไปแล้วนะครับรอดาวเสาร์นิดนึงเดี๋ยว ติดตามคำพยากรณ์ได้ในคราวหน้าที่ดาวเสาร์เข้าสู่ราศีมังกรเป็นเกษตรนั่นเองนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ